คุณอาจจะได้ ราคาสูงในกัมพูชาแต่คุณก็สามารถที่จะขายต่ำกว่าราคาของพวกโซคิเมกหรือว่าคู่แข่งที่มีรัฐบาลถือหุ้นจำนวนมาก แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือปฏิวัติสีใช่ไหมคะเราก็จะบอกว่าในกรณีที่กมธ.ด้านความมั่นคงแห่งรัฐโดยรังสิมันต์โรมและทีม ไปบริเวณชายแดนแล้วกลับมาสรุป ประชุมสรุปกับ ข้าราชการหรือว่า ตัวแทนของจังหวัด วันนี้มันเผยให้เห็นถึงอะไรรู้ป่ะ คือ มันอาจจะไม่ได้ส่งไปถึงนโยบายของรัฐบาลที่สงัดฉึงหรือเงียบฉี่มากนะ แต่สิ่งที่ เราได้เห็นก็คือ อันเนี้ยมันคือกลุ่มคนที่ ระบอบพนมเปญกลัวมากที่สุด กลัวมากที่สุดตรงไหน เขาเคยถึงขั้นว่าปราบพลเมืองของตัวเองแล้วแค่โพสต์ อยู่ใน Facebook ไม่กี่โพสต์ก็จับเข้าคุกทั้ง3ปีแล้วก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ด้วยตอนนั้นเนี่ยอายุยังแค่20เอง กงระยา คือทำกันขนาดนั้นน่ะแต่ตอนนี้คุณกำลังได้กลุ่มคนหนุ่มสาวที่มีแนวคิดแบบ ปฏิวัติสีคือปฏิวัติวัฒนธรรมคำว่าปอเนี่ยหมายถึงวัฒนธรรม ปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ยก็คือว่าตอนนี้มันจะมีกลุ่มที่ เผยให้เห็นแล้วว่าตัวตนของ แกนนำที่เป็นกลุ่มที่อาจจะมีส่วนในการปฏิวัติสังคมกัมพูชาแบบปฏิวัติวัฒนธรรมหรือปฏิวัติสีที่เรียกกันสั้นๆหรือปฏิวัติปอในภาษาแมเนี่ย คือกลุ่มนี้ต่างหากคือกลุ่มที่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ของพรรคประชาชนกัมพูชาพรรคประชาชนกัมพูเชียหนึ่ง คณะพรรคประชาชนไทยหนึ่งคณะพรรคประชาชนกัมพูเชียถ้าหากว่าจะแบบ เจอกันก็มันดีเนาะ แต่เชื่อไหมล่ะว่าถ้าหากว่าเขาไป สมคบคิดทำอะไรบางอย่างที่ให้มันเกิดการแบบล้มให้ได้ในกลุ่ม ที่มันเป็นเหมือนคลื่นลูกใหม่เป็นคลื่นที่เป็นอันตรายต่อระบอบของตนเนี่ย ก็จะไม่อันตรายได้ยังไงในเมื่อถึงขั้นว่าพูดเลยปลุกเลย ใช้เวลาใช้หลายเวทีมากแล้วก็ใช้กลุ่ม ของกมธ.ทั้งการทหารกมธ.ทั้งความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยพูดซ้ำพูดซาก เปิดเผยตัวตนของคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็อาจจะเป็น กลุ่มที่เป็นนักฟอกเงินค้ามนุษย์ ซึ่งมันถูกรายงานมาหมดแล้วแล้วก็ยังมีการเสวนาถึงขั้นว่าสรบ เซียมเนี่ยจะต้องทำอย่างไรใช้เครื่องมือแบบไหนเพื่อให้ไปสู่ การทำให้ประเทศตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นสีขาวไม่งั้นจะถูก กาหัวว่าเข้าร่วมกับขบวนการ ฟอกเงินหรือว่าค้ามนุษย์หรือว่าเป็นพวก อะไรอะ อาชญากรรมไซเบอร์ซึ่งใหญ่ที่สุดมีฐานอยู่ที่กัมพูชา สรกไทยอ่ะมันก็อาจจะมีส่วนร่วมอะไรหรือเปล่าในเมื่อกัมพูชาก็แบไต๋มาแล้วนี่ว่ามีคนที่ เข้าไปใช้กัมพูชาเป็นแหล่งฟอกเงิน คือขู่กันอย่างเงี้ยแต่พวกปฏิวัติสีปฏิวัติวัฒนธรรมที่หมายถึงว่า เนี่ยมาจะเจ้าของระบอบพนมเปญพยายามนะที่จะกี่ครั้งกี่คราที่จะสังหารคนของตนสังหารหมู่ เข้าไปอยู่ในคุกตั้งแต่อายุ20นิดๆแล้วก็ออกมาแล้วเข้าไปอีกแล้วก็ออกมาอีกทั้งๆที่หามันไม่มีความสามารถอะไรเลยกงระยาแค่โพสต์อยู่ 2-3 คลิปเองประหนึ่งว่าจะสังหารมันแล้วก็ตราหัวมันกาหัวมันว่ามึงคือพวกปฏิวัติสีและพอคุณใช้คำนี้เราก็เลยจะบอกว่าคุณจะย้อนกลับไปในระบอบโปรเจียมานิตหรือเปล่าโปรเจียปรนิต โปรเจียมานิตโปรเจียมานิตคือระบอบสังคมนิยมใช่ไหมการที่คุณโยนแบนเนอร์ว่า แบนเนอร์นี่คือ สื่อไทยเขียนสร้างขึ้นมาเองเพราะว่า ฮุนเซนเขียนใน Facebook เกี่ยวกับกรณีปั๊มปตท.เนี่ยอาจจะยึดก็ได้อะไรเงี้ยคุณส่งสัญญาณในระดับแบบดีลแบบจอจาแบบประเภทหลังบ้านอ่ะแต่ทีนี้สรกเซียมอ่ะมันมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนพวก ที่จะเป็นพลวัตของปฏิวัติวัฒนธรรมปฏิวัติสีอ่ะมึงเห็นไหมฮะ โลกดึกโลกเคินเตทาระเบียบกัมพูเชียนั่งเบียขอคเนียระเบียบสรกเซียมคลังนะ คุณเห็นหรือเปล่าว่า ระเบียบของ สรกโคกเนี่ยกับสรกเซียมมันต่างกันมาก คุณแค่แบบโยนหินถามทางไอ้โพสต์นั้นน่ะคุณต้องการจะส่งสัญญาณให้กับ บองทมคนไหนก็ไม่รู้อ่ะที่ให้รู้นะว่าไม่เปิดด่านสักทีเดี๋ยวฉันจะทำกิจการของ PTT ไว้อย่างนี้นะแล้วก็จะได้ตีสองหน้าคนกัมพูชาก็แบบเฮ้ดีใจจังเลยแต่จริงๆอ่ะ ผู้ที่เป็นคนเป็นประชาชนที่บริโภค ทุกอย่างในกัมพูชาเขารู้สึกว่า สินค้าของไทยมีคุณภาพอ่ะ มันมียุคหนึ่งอ่ะ กะละซังสถานี น้ำมันปั๊มน้ำมันแล้วกันกะละซังใช้คำว่าปั๊มถึงจะถูก ปั๊มน้ำมันของ ยี่ห้อที่มันเป็นท้องถิ่นอ่ะ ผสมด้วยอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ตั้งราคาเสียแพงเขาก็เข็ดขยาดกับไอ้ระบบทุนแบบ บองทมแบบออกยาทั้งหลายมันมีแต่เอาโยกเปรียบเอาเปรียบ ต่อพลเมืองของเขาอ่ะต่อชาวกัมพูชีเขาเข็ดขยาด แต่คุณจ้องมองแต่เรื่องว่าเขาประสบความสำเร็จถ้าตัวเลขของPTT ซึ่งมีสัดส่วนน้อยกว่าของโซคิเมก น้อยกว่ากันเยอะมากอ่ะ แต่ทำไมคุณยังจ้องที่จะฮุบกิจการเขาตลอดเวลาแม่งสันดานจริงๆมันมีลักษณะแบบนี้ตลอดเวลาเลยมันไม่ใช่เรื่องของ กิจการ ครั้งนี้ที่เกิดขึ้น มันยังมีอีกหลายกิจการย้อนไปตั้งแต่ทศวรรษปลายๆของ 1990 แล้วทำกันเป็นกระบวนการ เราก็เห็นอะไรสีเทาๆของบ้านเราเยอะมากนะ อยู่ ในสมาคมของเถรวาทก็มี ทำอะไรที่แบบมันน่าตื่นตะลึงมาก แต่ขณะเดียวกันก็มีระบบ มีตั้งแต่แบบ โยกเปรียบหรือว่าช่อบอกคดโกงอย่างที่เป็นเชิงปัจเจก แล้วก็เชิงผ่านที่เป็นระบอบการปกครอง เราบอกเลยว่าคุณมีจิตใจฝักใฝ่ที่จะเป็นโปรเจียมนิสต์หรือสังคมนิยมอย่างมาก แต่ขณะเดียวกันคุณก็อาศัยระบบทุนแบบเสรีจากประเทศเพื่อนบ้าน พอคุณเริ่มถูกอเมริกาปิดทางเป็นหย่อมๆแล้วอ่ะ คุณก็รู้สึกแบบ มันไม่เหลืออะไรที่จะแบบพึ่งพาได้อะ ตอนนี้มัน บองทมก็ลำบาก ส่วนบองทมตีปีที่คุณพูดว่าเป็นบองทมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตลอดเวลาเกือบ10 ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณบอกว่าไทยเนี่ยละเมิด ตามบริเวณพรมแดนเกือบ700 ครั้งอ่ะ นั่นหมายความว่าทำไมล่ะ ก่อนหน้านี้คุณไม่จอจาเลย แต่พอหลานเพื่อน ลูกเพื่อน หลานทอของตัวเองเนี่ย หลานบุญธรรมของตัวเองเนี่ย ในเมื่อเพื่อนเป็นพี่บุญธรรม ลูกสาวเขาก็น่าจะเป็นหลานบุญธรรม คุณเขาขึ้นมารับตำแหน่งยังไม่ทัน10 เดือนเลย คุณกลับสังหารเขาอย่างแบบเลือดเย็นอ่ะ เราแปลกใจมาก เดี๋ยวนับถอยหลังเหลือ10 นาที เราถึงจะบอกว่าคุณได้เจอแล้ว นะ สิ่งที่เรียกว่าปฏิวัติวัฒนธรรมหรือปฏิวัติสี คุณได้เจอแล้ว ถ้าคุณ ตั้งต้นของสารตัวนี้ คุณจะได้เจอปฏิกิริยาที่เอาคืน แบบที่คุณอ่ะ มันเหมือนกับว่ากรรมมันมีจริง คุณอาจจะ เฆี่ยนตีพลเมืองของคุณเอง ด้วยคำว่าปฏิวัติสีครั้งแล้วครั้งเล่า ในการว่าคดีในแต่ละครั้งที่จะเอาคนเข้าคุกไรซอมั่งคุกนั่นคุกนี่ บางคนก็ถูกไปอยู่ในคุกเรือนจำที่อยู่ในต่างจังหวัดทั้งๆที่จริงๆ คุณต้องการจะกีดกันให้เขาไม่ให้มีใครเข้าถึง แต่ปรากฏว่าณวันนี้คุณกำลังถูก กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่พลเมืองของตัวเอง และเขา มีสิทธิ์เพียงพอที่จะเปิดเผยข้อมูล ในการกระทำของคุณที่พลเมืองของคุณไม่มีสิทธิ์จะหือไม่มีสิทธิ์จะอือเลย แล้ววันนี้ก็ยังถูกเมาเหมือนกับเมากัญชา พอคุณแบบหยอดยาไอ้พวกดิฟทั้งหลายที่เป็นแบบ ผสมกัญชาเข้าไปหน่อยด้วยคำบอกว่านี่ไงปราสาทตาเมือนธมเราถูกลุกรานถึงเกือบ700 ครั้งเลยนะ เราถึงต้องมาเปิดเผยด้วย MOU 43 เราต้องยุติมัน เรามีแต่ศาลโลกเท่านั้นที่ ช่วยเหลือกับเราได้ แต่เราอ่ะ จะจอจา แบบตาม MOU ได้ก็เฉพาะพื้นที่อื่นๆ แสดงว่าหัวข้อนี้คุณเคย โยนหินถามทางมากับรัฐบาลก่อนหน้านี้ที่คุณบอกว่า อยู่ด้วยกันมาไม่มีปัญหาอะไรเลยหรือเปล่าคะ คุณพูดไว้นี่แถมคุณยังบอกด้วยว่าคุณรู้นะว่านายกคนต่อไปของสรกเซียมเป็นใคร เราก็เลยถามกลับว่าเอาแล้วตอนนั้นแสดงว่าไอ้เกือบ700ครั้งน่ะที่คุณบอกว่า รัฐบาลพนมเปญนะต้องอดทนกับการกระทำของสรกเซียมอย่างหนักจนกระทั่งเกิดเหตุเป็นไม่สามารถจะไปต่อได้ใน MOU 43 เฉพาะ3ปราสาทกับอีกหนึ่งมุมไบอีกหนึ่งพื้นที่ สามเหลี่ยมมรกต เราอะมองอยู่แล้วล่ะว่าคุณยังมีวิธีคิดแบบสังคมนิยมด้วยคุณไปต่อไม่ได้เลย คุณไปต่อไม่ได้เลย แล้วสรกเซียมอะถ้ามันตีกันเชียงต้องหนีคุณนะเพราะคุณแม่งแบบ ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับระบอบการปกครองนะคุณเข้าใจไหมว่าทำไมเรายังคบหากับลาวหรือว่าคบหากับเวียดนามได้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบอบการปกครองคุณจะกลับไปเป็นโปรเจมนิสอีกก็ไม่มีใครว่า คุณจะยึดจะริบจะอะไรจะเกิดจากความสัมพันธ์ที่มันงอนแง่นตอนนี้แล้วคุณก็ขู่เช้าขู่เย็นว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรไม่ อย่างนี้นะเดี๋ยวกิจการที่คุณมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราปฏิเสธแล้วนะด้านนี้แล้วเราก็จะบริหารคุณต่อไปคุณทำเลยเพราะเราอยากเห็น ขอให้คุณเป็นระบอบใดระบอบหนึ่งเถิด แต่อย่าใช้ความช่อฉนแบบนี้ มา กระทำ กับพลเมืองของตัวเองแล้วก็คนไทยที่ เราไม่รู้หรอก